วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เบไลป์ซิกในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 3 มีนาคม 2566 เวลาตี 2ตรง และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผม และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @888hot 83 ตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ 100%อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @888hot เลยครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกเลยว่ายังสามารถรักษามาตรฐานและฟอร์มดีมาอย่างต่อเนื่องเพราะในเกมลีก 7 นัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะรวดมาทั้ง 7 นัดขณะที่ทางทีมเยือนนะครับอาร์เบไลป์ซิกผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในเกมลีก 10 เกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะ 7 เสมอ 2 และแพ้ 1 ด้วยกันนะครับเกมนี้อาร์เบไลป์ซิกพวกเขาเองต้องบุกมาเจอกับทีมในหัวตารางอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถ้าเทียบกันดูในเรื่องของศักยภาพทีมนะครับขุมกำลังตัวผู้เล่น ภาพรวมทั้งหมดมองว่าก็ไม่ได้ดูเหนือกว่ากันสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของฟอร์มในลีกในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับมองว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เครื่องกำลังร้อนมาอย่างต่อเนื่องเพราะชนะในลีกมาแล้วทั้งหมด 7 เกมติดต่อกัน พวกเขาดูโดดเด่นกว่านะครับทางด้านทีมเยือนมากพอสมควรนะครับบวกกับเป็นเกมในบ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองนั้นก็ถือว่าเล่นได้แข็งแกร่งและดุดันอยู่แล้วด้วยนะครับทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่เจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านลุ้นเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ มองว่าเป็นไปได้สูงกว่านะครับเกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สมควรกว่านะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกด้วย score 1-0 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกับ 2 ทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ